<coughs> สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้นะ ยายจะมาทำสูตรกากหมูผัดพริกแกงนะ สูตรเนี้ยยายทำเองสไตล์ยายเทืองนะ นะ ใครจะทำยังไงก็แล้วแต่นะ นี่คือสูตรของยายเทืองนะ ยายทำแบบนี้อร่อยแบบนี้ นะครับผม วันนี้นะครับ
ยายเทืองทำไมเหนื่อยจังคะ
ยายเทือง ยายเทืองมานะฮะ สวัสดีต้อนรับนะครับผม กับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมช่อง AJN กับโจ๊กนะฮะ แล้วก็ช่องอ้ายโจ๊กนะครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตมาเป็นยายเทืองสตอรี่นะครับผม นะครับผม มีทั้งเสื้อกระเช้านะฮะ แล้วก็แว่น แล้วก็ผมจุกนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อันใหม่นะ เพราะว่ากิมมิคใหม่ของยายเทืองนะครับผม แล้วก็วลีที่โดนใจก็คือว่า ยายจะทำสูตรอาหารแบบนี้นะ สไตล์ยายเทืองทำง่ายๆ นะฮะ ใครจะทำยังไงก็แล้วแต่นะ แต่ว่านี่คือสูตรของยายเองนะ นะครับผม ก็ยินดีต้อนรับกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะทำนะครับผม กากหมูผัดพริกแกงนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมีกากหมูนะฮะ ที่ทำการเจียวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงดังกรุบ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 แบบนี้นะฮะ นะครับผม แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ ก็จะต้องมีพริกแกงนะครับผม พริกแกงนะฮะ แล้วที่สำคัญนะฮะ ต้องมีมะเขือเทศ เพราะว่านี่คือสูตรของยายเทือง เราจะต้องมีมะเขือเทศนะฮะ แล้วก็มีพริกไทยฮะ พริกไทยสดนะครับนะ มีกระชายด้วยนะจ๊ะ แล้วก็นะฮะ ที่สำคัญนะฮะ มีใบโหระพา แล้วก็มีพริกแดงจินดานะฮะ ความมันความหวานอยู่ตรงนี้จ้า ตรงนี้คือกะทินะฮะ กะทิแบบขวดแบบนี้นะจ๊ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ ที่เข้ามานะฮะ สวัสดีทักทายน้องยงนะฮะ สวัสดีทักทายน้องปิงปองนะครับ เอาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกระบวนท่านะฮะ เราอย่าลืมบอกนะฮะ เทืองร่างสามตอนนี้ยังไม่ว่าง
ช่องไอ้โจ๊กกับไอ้แอนพูดลืมเปิดแก๊ส
<laughs> ชายคือ ยายเทืองร่างสามยังไม่ว่างครับ ยายเทืองร่างสามกำลังไป ชุกกอ ชุกกอ ไอซ์ ไอซ์เบบี้ ชุกกอ ชุกกอ นะฮะ ใส่ วันนี้เราใส่อะไรก่อนดี เราใส่น้ำมันหรือว่าใส่กะทิดีนะฮะ อ่ะ ใส่กะทิดีกว่านะครับ วันนี้เราไม่กินน้ำมันนะฮะ และอย่าลืมนะฮะ ให้กำลังใจยายเทืองนะ วันนี้ก็ทำอยู่นะฮะ สองเมนูนะครับผม เมนูแรกก็คือ รอกะทิให้เดือดก่อนนะครับผม นี่สูตรยายเองนะ ไม่ต้องมีกระบวนการใดๆ ทั้งสิ้น เพราะว่านี่คือนะฮะ การทำแบบยายเทืองสตอรี่นะฮะ ใครทำยังไงก็เป็นเรื่องของทุกคนนะฮะ นี่ก็สูตรยายเองนะ ยายทำง่ายๆ สไตล์ยายเทืองเองนะ ใครจะทำยังไงก็แล้วแต่นะ เพราะว่านี่คือสูตรยายเทือง ยายทำแบบนี้ เอาพี่จุ๋มพี่เอไหมนะฮะ <laughs> นะฮะ โอ้ยนะครับ รอให้กะทิเดือดสักเล็กน้อยก่อนนะเพื่อนๆ นะ วันนี้อาเจกจะมาหรือเปล่านะ วันนี้อาเจกจะมาหรือเปล่า ต้องลุ้นดูนะฮะ วันนี้อาเจกจะมาหรือเปล่านะจ๊ะนะ เดี๋ยวถ้าอาเจกมานี่หว่าพูดเลยแอนต้องรีบลงแล้วรีบถอดเสื้อของเราออกเลยนะ
รสมือแม่ทำไมเปลี่ยนไป
เปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนเป็น เอาละฮะใส่พริกแกงเข้าไปแล้วเพื่อนนะฮะ ใส่นะใส่ได้ทุกคนนะใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยจ้านะฮะนะ นี่นะ ทำกินง่ายๆนะมีอะไรก็ใส่ไปวันนี้เราก็มีพริกไทยที่ อยู่ในตู้เย็นนะเพื่อนๆนะเนี่ยนะฮะพริกไทยอยู่ในตู้เย็นนะ
เมนูล้างตู้เย็นเหรอคะยายเทือง
เมนูล้างตู้เย็นจ้ะทุกอย่างก็ไม่ได้ซื้อนะไปขโมยมาหมดเลยที่สวนหลังบ้าน <laughs> สวัสดีครับยายเทืองครับ
มีคนแอบขโมยเสื้อยายเทืองมา
เอาใส่มะเขือเทศนะเพื่อนสูตรยายเทืองต้องใส่มะเขือเทศนะครับ เอาเจ้าของ เอาละครับเราก็เนี่ยนะฮะบี้แบนๆนะฮะนี่ก็คือมีอะไรก็ใส่ไปนี่คือยายคิดเองมีอะไรยายก็ใส่ใส่ไปนี่อะไรมีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะนี่นะฮะ ผัดผัดผัดเข้าไปนะฮะวันนี้ทำไมมันไม่ร้อนเลยเนี่ยทำไมเนี่ยนะ
แก๊สหมดหรือเปล่า
ใจมันร้อนมากเลยพี่แอน เอาหยอดกะทิไปก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะมีอะไรก็ใส่มีอะไรก็ใส่นะ ชิมตามใจขาดอะไรก็ใส่ไปนะ เอาตอนนี้นะฮะเราก็ใส่กากหมูนะครับ
ว้าวุ่น
ใส่กากหมูเข้าไปนะครับเพื่อนแล้วก็คนนะฮะกากหมูนี่ก็ไม่ต้องไปซื้อหานะฮะทำการเจียวน้ำมันหมูแล้วก็จะเหลือกากหมูไว้ทำกับข้าวนะเพื่อนบอกเลยว่าทำกับข้าวโดยการใช้ ไอ้อย่างเนี้ย
กากหมู
น้ำมันหมูจะหอมมากนะฮะ ยายมาทำไม่ถูกเลยนะเพื่อน
เออเป็นร่างทรงยายเหรอ
เติมกะทิไปเลยนะเพื่อน ใส่ไปก่อนหน้าก่อนหลังเพราะสูตรยายไม่มีเพราะไม่มีก่อนหน้าก่อนหลัง
โอ้โห ไม่มี ไม่มีผิดมีถูก
ไม่มี ผิดไม่มีถูก ผลสุดท้ายก็ไหลออกตรงตูดเองนะสูตรนี้นะบอกเลยนะ จะไหลออกเป็นก้อนเมื่อไหลออกเป็นน้ำก็ว่ากันอีกทีนึง นะครับอันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ยายเทืองนะครับใครที่อยากจะได้สูตรน้ำพริกปลาหวานวันนี้จัดสรรไปเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำพริกปลาหวานอันเคียงคู่กับปลาทูนะฮะไปดูกันก่อนนะครับใครที่ดูแล้วรีบๆทำเลยนะครับเพราะว่าไอ้โจ๊กยังไม่ได้ดูเตื้อและไม่ได้ทำเตื้อนะครับ
น้องโจ๊กนี่ยายเอง
เอาเดี๋ยวอันนี้ยายเทืองอันนี้ยายเทือง
วันไหนไปโบเบ้จะซื้อมาฝากเสื้อคอกระเช้า
เอาละฮะเอาต่อไปนะ เอาผักที่สุกยากใส่ไปก่อนแบบนี้เนี่ยบอกให้เจ๊กดูตั้งหลายครั้งเลยเจ๊กมันก็ไม่ยอมดูและพริกแกงเนี่ยยายก็ตำเองยายก็ตำเองไม่มีอะไรเลยไม่ง่ายมันก็ง่ายๆมีพริกแดง กระเทียมหอมแดงนะข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบมะกรูดผิวมะกรูดก็รังสรรค์เป็นพริกแกงได้นะจ๊ะใส่กะปิใส่ปลาร้าเล็กน้อยจ้ะแน่นะฮะเอานะจ๊ะนี่นะครับ วันนี้นะครับ เอาใส่กระชายจ้าใส่กระชายจ้านะใส่กระชายเข้าไปจ้านะ อ้าวนะใส่กระชายตรงเนี้ยมันจะหอมมันจะหอมมากๆเลยนะ กินเสร็จก็เค็มเค็มก็เททิ้งนะให้ยายบุญต่อนะครับ อ้าวรอนะฮะใส่ไปอีกนะฮะน้ำกะทินะครับผมใส่ไปเยอะๆเลยนะมีมากใส่มากมีน้อยใส่น้อยนะครับและนี่นะเราไม่มีน้ำล้างกะลามะพร้าวนะเราใช้กะทิแบบกะทิขวดไม่ใช้กะทิที่มาจากกะลานะเราก็ใช้ทำแบบนี้นะแล้วเราก็ ว่าไปมาเกิดเหมือนที่อัญญาไปเนาะ <laughs> แล้วเราใช้มันหมดเลยนะพี่เพื่อน นะครับผมยี่ห้อนี้อร่อยที่สุดเลยนะหาซื้อยากมากเลยนะเพื่อนๆนี่นะนี่นะ ใส่ไปจ้านะฮะ อ้าวเวลาเราทำผัดพริกแกงเราก็ต้องใส่สักหน่อยหนึ่งนะครับผมใส่อะไรเหรอใส่น้ำรอประสบการณ์หรือไม่ใช่นะครับใส่น้ำปลาเข้าไปนิดหนึ่งนะฮะให้มันมีกลิ่นหอม ให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราตัดหวานเล็กน้อยนะครับผม
ยายเทืองค่ะกระทะจะไหม้แล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ็ดจะล้างให้ ใส่นี่ต่อนะครับเมล็ดพริกไทยนะเพื่อน
โรยอย่างกระโรยถั่วเลยนะคะ
นะฮะใส่ไปเลยนะบอกแล้วสูตรยายไม่มีสูตรตายตัวนะ ใส่อะไรก็ใส่นะครับผม ใส่ถังขยะก็ได้ใส่ปากก็ดีนะ <laughs> นะฮะน้องโนตเห็นแล้วอาจจะตกใจ
เออยายเปลี่ยนไป
เอาละครับใส่พริกแดงนะครับเพื่อนเอานะฮะเดี๋ยวเราขอชิมก่อนนะครับชิมก่อนนะครับ อ่ะอย่าลืมนะตัดหวานตัดหวานนะครับตัดหวานนะครับใส่น้ำตาลเข้าไปนะครับผม มีแบบนี้นะครับผมนะเอาคนคนคนเข้าไปจ้าคนคนเข้าไปนะฮะสุดท้าย รักไม่ได้ดังใจนะครับผมก็ใส่ใบโหระพานะครับเข้าไปนะครับผมแล้วต้องรีบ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 คลุกเคล้าเลยนะครับอุ้ย รีบรีบคลุกเคล้าเลยนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวใบมันจะสลดนะครับมันจะเศร้านะครับผม นี่นะฮะบอกเลยนะครับผมทำง่ายๆสไตล์ยายเทืองเองนะใครจะทำยังไงก็แล้วแต่นะแต่นี่คือสูตรของยายยายทำแบบนี้ยายสะดวกแบบนี้
อ้าวยายเทืองเป็นพี่จุ๋มไปแล้ว
นะฮะ มากับพี่จุ๋มพี่เอ พี่จุ๋มพี่เอ นะฮะเสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สนะครับเพื่อนๆโอ้โห นี่ก็คือ กากหมูผัดพริกแกงนะฮะแบบง่ายๆสไตล์ยายเทืองนะครับตอนนี้ยายเทืองนะนอกจากจะมีไอ้โจ๊กแล้วนะครับเดี๋ยวขอเชิญยายเทืองแห่งคนมาอยู่เป็นกู้ไอ้โจ๊กนะครับผมแก้เขินนะครับผมนะฮะ มา
ลูกนอนสวัสดีค่ะของยายทำไม่เคยใส่ถังขยะนะกินได้ทุกเมนู
สวัสดีครับ นะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับที่เข้ามาช่องพี่แอนกับไอ้โจ๊กครับ
พี่แชร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะ
ยายเทืองกายเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ยังไง น้องปิงปองบอก
มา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 ครับ
สวัสดีค่ะนี่ยายเทืองตัวจริงค่ะ
เอา
ยายเป็นคนทำแบบนี้นะ
อ้าว
น้องโจ๊กน้องโจ๊กจะเป็นยายเทืองได้ยังไง
โอ้ยนะฮะ
เออ อันนี้สูตรยายเทืองนี่ใส่มะเขือเทศนี่สูตรยายเทือง
ก็ใช่ไง
เออ
ก็ใช่ไง
นี่ยายเทืองอยู่นี่ คอกระเช้าแบบนี้
นะของจริงต้องแบบคนของว่าแบบอีหน่อยฮะ นะครับผม
เพื่อน
ช่วงนี้หน้าหนาวช่วงนี้หน้าหนาว
เพื่อนโหวตว่าคนไหนยายเทืองตัวจริง
ตอนนี้ช่องยายเทืองสตอรี่โดนเขายึดไปเรียบร้อยแล้ว
แม่น
ขอโทษนะครับผมไปแฮกช่องยายเทืองสตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือช่องยายเทืองสตอรี่สะดวกแบบนี้
สตอรี่ เช็คอิน
อ่ะ
ไม่ใช่
เช็คอินความอร่อย
ไม่ใช่
นะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะผมสำหรับเมนูนี้นะฮะก็เพราะว่าเมนูกากหมูผัดพริกแกงนะฮะใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในตู้เย็นตามแบบสไตล์ยายเทืองนะฮะแล้วก็นะฮะวิธีการทำนี้ต้องขอกราบอภัยยายเทืองด้วยนะครับที่เอาคุณยายมาทำสนุกสนานนะ
เออ ไม่ใช่ค่ะรักหลอกจึงหลอกเล่น
<laughs> ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมเข้ามากอยพอกันนะครับผม
ค่ะ
หวังว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆในนี้อาจจะสร้างความสำราญโน
ค่ะหรือว่า
กับบางท่านอาจจะโคตรกับยายเทืองและอาจเจ๊กนะ นะฮะ
เออ
ครับผมก็เดี๋ยวก็มากินข้าวด้วยกันนะครับพอกินข้าวอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหอกับอันตรธานหายไปที่ช่องคนอื่นต่อนะครับเพราะว่าคนอื่นก็รอขึ้นเวทีเหมือนกันนะครับอยากจะได้กำลังใจจากเพื่อนๆเหมือนกันนะครับก็เข้าไปให้กำลังใจกันตัวเองนะครับผมและก็ตอนนี้นะครับน้องปิงปองก็กำลังทำ
แม่นค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
live stream นะครับน้องปิงปองก็คือ PPG 48นะครับกำลังหัดทำ live stream อยู่นะครับก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องปิงปองกันก่อนนะครับน้องปิงปองนี่วันนี้ผมว่าไป step cover มาอย่างใดห้องนะครับเพราะแต่ว่านี่เองก็
อือฮึ
ซีซั่นไหนก็
Generation Change
Generation Change นะฮะก็เข้าไปดูกันกำนะเป็นกำลังใจให้น้องปิงปองนะครับน้องปิงปองนี่คือซุ่มบ่มอยู่นานแล้วนะครับอยากจะเข้ามาโลดแล่น
อือฮะ ค่ะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ก่อน
ครับผม
ลูกหนอนบอกแล้วก็ยินดีด้วยเงินเข้าแล้ว <laughs> ตอนนี้โดนอาเจกบุกบ้านค่ะ
นะครับผมนะครับ
เออ
นะครับต่อมาก็อันต้องขอขอบคุณอาเจกนะครับที่เข้าไปให้กำลังใจน้องปิงปองเนาะนะครับ
เออ พ่อบ้านสวัสดีค่ะ
ครับผมนะครับสวัสดีพ่อบ้านครับนะครับผมสวัสดีทุกนะครับผมบ้านลูกหนอนนะครับที่เข้ามานะครับบ้านยายเทืองสตอรี่นะครับที่เข้ามาทักทายนะครับ
พ่อบ้านเออ ไม่เป็นไรค่ะอนุญาตเย
<laughs> จะหนักก้ว่าเดิมนะครับเพราะยายบุญก็เล่นไปแล้วหนึ่งคนนะครับ <laughs>
<laughs>
นะครับนะครับได้เวลาแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะขึ้นละเพราะว่าแหม3 นาทีก็จะเป็นคิวของเพื่อนๆคนต่อไปนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเราต้องมอบเวทีนี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นต่อนะครับผมเพราะว่าเราจะมากินเวลากันนะครับผมถ้าใคร
ค่ะเออ ค่ะแล้วเราก็บอกกินนี่เลยมาใจ
ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องเอากะหล่ำปีเนี่ยมาทำพิซซ่านะฮะ
แม่น ใช่ค่ะ
ต่อนะครับผม เพราะเราชอบกินพิซซ่ากะหล่ำมากนะฮะ
ค่ะ
สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนตวยนะครับ ที่เข้ามานะครับผม เอาไว้ปะกั๋นใหม่ในบ้านเปื้อนๆ นะครับผม อาจจะคาบฟังอยู่นะครับ แล้วเข้าไปบุกเป๋นเตื้อเป๋นเตื้อนะ นะครับผม ครับผม อ่ะ ไป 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 ครับผม
ก็กราบขออภัยยายเทืองนะคะ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม มานะครับ อร่อยละ อร่อยง่ายสไตล์ยายเทืองนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องยายเทืองสตอรี่นะฮะ นะครับผม วันนี้มีเรื่องราวดีๆ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำพริกปลาหวานนะฮะ เข้าไปดูกันเลย เพราะว่าเป็นสูตรโบราณที่ทำยาก
แต่ยายเทืองเอามาทำแบบง่ายมาก
เอามาทำง่ายมาก ก็มีแค่น้ำตาลแล้วก็น้ำต้มแล้วก็ใส่พริกก็จบ
นะฮะ ใส่น้ำปลานิดหน่อย ใส่เกลือนิดหน่อย
ครับผม แล้วก็ตี้แน่ๆ ก็ใส่ผง เปิ้นว่าผงกันบูดเป็นตัวจะได้อยู่ได้เมินๆ
แม่นบ่ใจ้
นะครับ
แต่ที่แน่ๆ ต้องไปหาสะเดาก่อน
ครับผม
บ้านเฮาฮ้องสะเหลี่ยม
นะครับ สะเดาบ่ได้แล้ว ตอนนี้คุณยง ปอ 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 ปอละ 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 นะครับ เวลาเพื่อนๆ ไปเพื่อนๆ จะรำคาญนะครับ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครับ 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 ครับ
พ่อบ้านบอกมาตั้งนานแล้ว
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆ จะไม่ดี อย่าดูจะไม่ปลอดภัย ถ้าเรื่องอยู่บน ก็อย่ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา อยู่เอามา fight boy fight boy เออ หน้าตาอาจจะดูว่าใจร้าย ได้สิ